สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการแปลงไฟล์ PDF นะครับให้กลายเป็น Excel นะครับอ่ะตัวนี้เป็นไฟล์ของ PDF เนาะเราจะแปลงตัวนี้จาก PDF นะครับให้กลายเป็นไฟล์ Excel เพื่อที่เราจะนำไปใช้กับงานได้จริงๆนะครับอ่าต้องบอกก่อนนะครับว่าวิธีการแปลงไฟล์ส่วนใหญ่เนี่ยภาษาอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษจะตรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนภาษาไทยนะครับถ้าเว็บไม่ดีนะครับจะเพี้ยนเละเลยนะครับอ่าแต่ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับภาษาไทยจะตรงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเพี้ยนเป็นสระนะครับที่อยู่บนพยัญชนะเนาะตรงนั้นเราสามารถปรับแก้ด้วยตัวเองภายหลังได้นะครับอ่าก็สำหรับวิธีการนะครับให้เพื่อนๆเตรียมไฟล์ PDF ของเพื่อนๆก่อนนะครับวิธีที่หนึ่งเตรียมไฟล์ PDF นะครับวิธีที่สองเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับ Google Chrome อ่ะเข้าไปที่ Google เลยจากนั้นพิมพ์ตามนี้นะครับแปลงไฟล์นะครับแปลงไฟล์ PDF เป็น Excel นะครับอ่ะแปลงไฟล์ PDF เป็น Excel นะครับจากนั้น space bar หนึ่งทีนะครับและพิมพ์ว่า small นะครับ PDF อ่ะ PDF แปลงไฟล์ PDF นะครับเป็น Excel และพิมพ์ small PDF นะครับจากนั้นกด enter เข้าไปเลยโอเคตัวนี้นะครับ small PDF เครื่องมือแปลงไฟล์นะครับ PDF เป็น Excel ฟรีอ่ะกดเข้าไปเลยจากนั้นครับให้เรามาเลือกไฟล์ PDF ตรงนี้นะครับกดเลือกไฟล์เลยโอเคจากนั้นเข้าไปที่ PDF ของเรานะครับกด Open จากนั้นมันจะมีสองตัวเลือกให้เราเนาะเราจะใช้แบบฟรีนะครับให้กดตรงนี้เลยตัวแรกนะครับจากนั้นกดเลือกตัวเลือกนะครับโอเคมันจะแปลงไฟล์ PDF นะครับเป็น Excel ให้เราตรงนี้นะครับให้รอสักครู่นะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการแปลงไฟล์ PDF ให้เป็น Excel นะครับเราสามารถกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยเพื่อนำมาใช้งานเนาะโอเคนี่นะครับได้แล้วนะครับ Show in folder นะครับเพื่อเข้าโฟลเดอร์ปลายทางนะครับนี่นะครับจากไฟล์ PDF ของเรานะครับก็จะแปลงเป็น Excel นะครับอ่านามสกุลไฟล์ Excel ก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ นะครับอ่าตัวนี้เลยกดเข้าไปดูเพื่อเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับอ่านี่นะครับอย่างที่บอกไว้ต้นคลิปนะครับภาษาอังกฤษนะครับจะตรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นงานภาษาอังกฤษก็จะง่ายหน่อยนะครับตัวเลขก็จะตรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับอ่าตามนี้เลยและภาษาไทยนะครับภาษาไทยมันจะมีสระที่ตกนะครับสระส่วนมากจะเป็นสระอยู่บนพยัญชนะเนาะอ่าสมมติว่าค่าพนักงานตัวนี้เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงภายหลังได้นะครับค่าอาหารพนักงานก็ไม่เพี้ยนมากเท่าไหร่นะครับจากที่ดูมานะครับเว็บไซต์นี้ตรงมากที่สุดเลยนะครับอ่าเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมนำวิธีนี้นะครับไปปรับใช้กันได้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับงานของเพื่อนๆนะครับและคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ